RetroPolitics ในการเมืองมีเรื่องมีราว การเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในปี 2556 จะถูกยกมาพูดถึงเสมอครับในเรื่องของการแข่งขันที่เป็นไปอย่างสูสีมีการใช้กลยุทธ์ในการพลิกเกมทั้งบนดินและใต้ดินโดยเฉพาะโค้งสุดท้ายที่ทำให้ฝ่ายที่นำอยู่เนี่ย ไม่สามารถจะแก้เกมได้ทันและก็พลิกกลับมาเป็นฝ่ายแพ้ทั้งที่คะแนนช่วงแรกก็นำอยู่เยอะพอสมควรนะครับ RetroPolitics จะพากลับไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในตอนนั้น การเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครั้งนั้นมีขึ้นวันที่ 3 มีนาคม 2556 มีผู้สมัครอยู่ 25 คน แต่ถ้าว่าตามตรงก็เป็นการแข่งขันกันของแค่ 2 คน ก็คือหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการคนเก่าจากพรรคประชาธิปัตย์นะฮะซึ่งก็อยู่เกือบครบวาระเนี่ยขาดไปเพียงแค่วันเดียว กับอีกคนก็คือพลตำรวจเอกพงศพัศพงษ์เจริญ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและก็เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.ซึ่งลาออกมาเพื่อมาสวมเสื้อพรรคเพื่อไทย ลงแข่งขันกัน ผมเสริมนิดนึงว่าบริบทการเมืองไทยในตอนนั้นนะครับรัฐบาลตอนนั้นเป็นรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรขึ้นมาเป็นนายกตั้งแต่สิงหาคม 2554 แล้วก็มีพรรคประชาธิปัตย์เป็นแกนนำฝ่ายค้านสสกทมส่วนใหญ่เป็นของพรรคประชาธิปัตย์ 23 จาก 33 เขตสกกับสขซึ่งตอนนั้นยังมี คนของพรรคประชาธิปัตย์ก็มากกว่าพรรคเพื่อไทยฝั่งพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาไม่เคยชนะในสนามผู้ว่ามาก่อนเลยนะครับก็พยายามจะเฟ้นตัวแต่ว่าก่อนจะได้ตัวคุณพงศพัศมาเนี่ยตอนแรกก็มีข่าวว่า บางกลุ่มในพรรคเขาอยากได้คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์แต่ว่าที่สุดแล้วกลุ่มที่เป็นแกนนำแกนหลักของพรรคเนี่ยเขาเลือกคุณพงศพัศ ก็เลยมีประเด็นว่าคุณหญิงเนี่ยจะช่วยเต็มที่หรือเปล่าจะอะไรต่างๆข่าวก็จะเป็นแบบนี้อยู่ช่วงหนึ่งแต่คุณหญิงสุดารัตน์ก็ยืนยันว่าจะช่วยนะครับ ส่วนพรรคประชาธิปัตย์เอง แนวทางที่เขาวางเอาไว้ในการที่จะ รักษาเก้าอี้ให้ได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยเขาก็วางสโลแกนบอกว่ารักกรุงเทพร่วมกันสร้างกรุงเทพ และคุณชายสุขุมพันธ์พูดในวันเปิดศูนย์เลือกตั้งของพรรคประชาธิปัตย์บอกว่า เป็นคนไม่พูดมากพูดไม่เก่งไม่ชอบพูดแต่ว่าชอบทำงานรักกรุงเทพนะครับฝั่งคุณพงศพัศ เนื่องจากว่ารัฐบาลเนี่ยเป็นรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยมีคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเพราะฉะนั้นเขาก็วางคอนเซ็ปต์ในการสู้ศึกเลือกตั้งผู้ว่าก็คือบอกว่า จะทำงานร่วมกับรัฐบาลอย่างไร้รอยต่อ แล้วก็วางตัวคุณยิ่งลักษณ์เป็นที่ปรึกษาในศึกเลือกตั้งครั้งนี้ของพรรคเพื่อไทยด้วย คุณพงศพัศก็พยายามจะชูจุดแข็งนะครับบอกว่า ตลอด 20 ปีเนี่ยที่เป็นตำรวจเนี่ยเดินมาทั่วกรุงเทพ แล้วก็มีโครงการเด่นที่คนกรุงเทพจะจำได้ดีก็คือโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจ คุณพงศพัศบอกว่าทำมาตลอด 13 ปีเพราะฉะนั้นรับรู้ปัญหาของกทมที่ยังไม่ได้แก้ ขอเดินหน้าไม่มีเกียร์ถอยในการแก้ปัญหาตรงนี้ และก็มีข้อมูลบอกว่าทีมยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทย วางเอาไว้ว่าจะให้มีภาพคุณทักษิณมาเกี่ยวข้องน้อยที่สุด จะเน้นไปที่ภาพของคุณยิ่งลักษณ์กับคุณพงศพัศ แต่ว่าทันทีที่คุณพงศพัศเปิดตัวก็โดนรับน้องเลยนะฮะมีกระแสข่าวบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเตรียมจะไปยื่นกกต.เพราะว่าคุณพงศพัศเนี่ยเขาบอกว่าเคยมีคดีเก่าไปติดคุกที่สหรัฐอเมริกาตอนที่ไปเรียนหนังสือตอนนั้นเรื่องของการไปขโมยวิทยุที่สหรัฐแล้วก็ตอนหลังมีการพยายามมาเปลี่ยนชื่อจากชื่อเดิมคือไพรัตน์เปลี่ยนมาเป็นพงศพัศเพื่อจะขอรับพระราชทานยศพลตำรวจตรีให้ได้กรณีนี้คุณพงศพัศก็ชี้แจงนะครับว่าไอ้คดีขโมยวิทยุเนี่ยมีการกล่าวหาตั้งแต่ปี 41 สำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งกรรมการสอบเสร็จปี 43 สั่งยุติเรื่องไปแล้วรวมไปถึงเรื่องอื่นๆด้วยตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ และพรรคประชาธิปัตย์ก็ยืนยันบอกเฮ้ยมันเป็นกระแสข่าวเราไม่ได้จะไปยื่นร้องกกต.อะไรแล้วเรื่องนี้ก็เงียบไปทีนี้ก็มาถึงวันที่รับสมัครรับเลือกตั้งนะครับ 21 มกราคม 2556 มีคนมาถึงก่อนเวลาที่กำหนดไว้เนี่ย 16 คนก็แปลว่าจะต้องมีการจับสลากเลือกเบอร์กันซึ่งปรากฏว่าจับคิวรอบแรกเนี่ย คุณพงศพัศจับได้คิวที่ 16 นะฮะแปลว่าจะไม่มีสิทธิ์จับเบอร์เหลือเบอร์อะไรต้องเอาส่วนคุณชายสุขุมพันธ์เนี่ยจับได้คิวจับเบอร์คนที่ 4 ปรากฏคุณชายสุขุมพันธ์จับได้เบอร์ 16 ฮะซึ่งเป็นเบอร์บ๊วยข่าวตอนนั้นรายงานบอกว่าคุณชายเนี่ยสีหน้าเปลี่ยนเลยแล้วก็รีบเก็บอาการกลับมายิ้มให้เร็วที่สุดนะครับคือเรื่องเบอร์ก็ไม่ได้นำโชคแล้ว ขณะที่คุณพงศพัศ ซึ่งไม่มีสิทธิ์จับเบอร์นะฮะเพราะว่าจับได้คิวที่ 16 เนี่ยเบอร์ที่เหลือสุดท้ายคือเบอร์ 9 ฮะ ซึ่งเป็นเบอร์นำโชคและเป็นเบอร์ที่หาเสียงง่าย ช่วงนั้นกองเชียร์เพื่อไทยเขาก็เฮเขาบอกว่านี่ไง สัญญาณมันมาดีแล้วว่าคุณพงศพัศออกสตาร์ทดีตั้งแต่แรก แล้วพอตอนไปหาเสียงคุณพงศพัศก็จะชูเลข 9 ทุกอย่างมันจะต้องก้าวหน้าเดินหน้าไปมันก็จะหาเสียงง่ายนะฮะ ส่วนคุณชายสุขุมพันธ์เนี่ยไอ้กรณีเบอร์ 16 มันจะเป็นภาระในการหาเสียงในเวลาต่อมาเช่น เวลาไปตำส้มตำ ต้องใส่พริก 16 เม็ด ตอนชาวบ้านเอาของมาให้เช่นมีอยู่ครั้งหนึ่งไปหาเสียงเนี่ย ชาวบ้านเอาลูกตะขบมาให้คุณชายกินบอกว่าคุณชายต้องกินให้ครบ 16 ลูกนะ คุณชายสุขุมพันธ์กินไปได้ประมาณ 2-3 ลูกบอกโอเคอร่อยมันก็จะเป็นประเด็นเล็กๆประเด็นหนึ่งในเรื่องของการหาเสียงนะครับซึ่งเบอร์มันก็มีผลเช่นเดียวกัน ทีนี้พอเริ่มหาเสียงแล้ว คุณพงศพัศเนี่ยนอกเหนือจากจะชูเรื่องของไร้รอยต่อแล้วเนี่ย คุณพงศพัศจะมีการชูบอกว่าขึ้นรถเมล์ฟรีเรือฟรีขึ้นรถแอร์ก็เหลือแค่10 บาทอะไรแบบนี้ซึ่งพรรคประชาธิปัตย์ก็บอกว่าเฮ้ยคุณหาเสียงแบบนี้ไม่ได้นี่มันเป็นการหาเสียงเกินอำนาจหน้าที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันในช่วงแรกขณะที่คุณชายสุขุมพันธ์ก็จะประเด็นว่าได้ทำงานต่อเนื่องโครงการต่างๆที่เดินหน้าไปแล้วก็จะเดินหน้าต่อไป ทีนี้ผมอยากจะแบ่งจุดในช่วงของเวลาการหาเสียงแบบนี้นะฮะว่านับตั้งแต่วันสมัครรับเลือกตั้งไปจนถึงวันเลือกตั้งเนี่ยมันจะมีเวลาประมาณ 6 สัปดาห์ ถ้าเราแบ่งออกมาเป็นสัก 3 ช่วง ช่วงแรก 3 สัปดาห์แรก 3 สัปดาห์แรกเนี่ยมีการสำรวจโพลนะครับ ABAC โพลโค้งแรกเนี่ยซึ่งตอนนั้นเป็นอาจารย์นพดลกานิกาปัจจุบันเนี่ยไปทำซูเปอร์โพลแล้วเนี่ย บอกว่าคุณพงศพัศนำคุณชายสุขุมพันธ์ทุกด้าน คิดคะแนนออกมาประมาณ 4 จุดนะฮะ 41.8 ต่อ 37.6 กรุงเทพโพลมหาวิทยาลัยกรุงเทพก็บอกว่าคุณพงศพัศนำ 23.9 กับ 23.6 อันนี้นิดเดียว นิด้าโพลคุณพงศพัศ 23.82 คุณชายสุขุมพันธ์ 19.16 ก็ประมาณ 4 จุดกว่านะฮะนี่คือโพลในช่วงแรกที่ออกมา แล้วตอนนั้นเนี่ยมันมีประเด็นนิดนึงก็คือว่า ทีมเพื่อไทยเนี่ยเขามีการจัดทีมแยกไปปราศัยตามจุดต่างๆแล้วก็มีข่าวว่ามีทีมย่อยอยู่ทีมหนึ่งก็คือ คุณจตุพรพรหมพันธ์แกนนำนปชเนี่ยจะไปช่วยในการหาเสียงเป็นทีมย่อยนะครับซึ่งพอพรรคประชาธิปัตย์เห็นชื่อคุณจตุพรเนี่ย คุณชวนนท์อินทรโกมารสุตโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ในเวลานั้นเนี่ยก็บอกเลยนะฮะนี่มันเป็นการกลับมาของคนเสื้อแดงหรือเปล่า พรรคเพื่อไทยแถลงให้ชัดนะนอกจากคุณพงศพัศจะเป็นตัวแทนพรรคเพื่อไทยแล้วเนี่ยเป็นตัวแทนคนเสื้อแดงด้วยใช่ไหม คำพูดคุณจตุพรบอกว่าคนกทมไม่ได้สนใจเผาบ้านเผาเมืองแล้วเนี่ยอยากจะพิสูจน์ใช่ไหมแบบนั้นขอให้คุณจตุพรเดินหน้าหาเสียงให้เต็มที่ร่วมคณะกับคุณพงศพัศไปเลยจะได้พิสูจน์ว่าคนกทม ลืมเรื่องที่เคยเกิดขึ้นในปี 2553 แล้วหรือยัง นี่นะฮะยกแรกทันทีที่ชื่อคุณจตุพรโผล่มาพรรคประชาธิปัตย์ก็ตีประเด็นนี้ทันทีนอกจากนั้นก็จะมีกรณีของคุณสิริโชคโสภาสสสงขลานะฮะรวมไปถึงตัวคุณชวนนท์นั่นแหละคนที่เป็นโฆษกพรรคก็มีการไปโพสต์ภาพลง Facebook เป็นรูปรถเมล์ถูกไฟไหม้ มีคนเสื้อแดงโบกธงชาติแล้วก็ระบุว่านโยบายเผารถเมล์ฟรีได้ทำแล้วส่วนฝั่งคุณชวนนท์เนี่ยก็มีการไปโพสต์ภาพคุณพงศพัศคุณยิ่งลักษณ์คุณณัฐวุฒิคุณปวีณาหงสกุลยืนบนรถหาเสียง แล้วด้านหลังก็มีรูปไฟไหม้ด้วยก็เลยทำให้ฝั่งพรรคเพื่อไทยก็ออกมาตอบโต้เช่นเดียวกันแต่คุณสิริโชคบอกว่าปรึกษานักกฎหมายแล้วแบบนี้ไม่ผิดทำได้ถือว่าเป็นศิลปะพรรคเพื่อไทยก็เลยตัดสินใจว่าไม่ต้องแจ้งความก็แล้วกันนะฮะเพราะมันหยุมหยิมเกินไปแต่ก็บอกว่าอยากจะให้เล่นการเมืองอย่างสร้างสรรค์มากขึ้น ขณะที่เรื่องของโพลในเวลานั้นก็ขยับไปเรื่อยๆ ABAC โพลสำรวจอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าคราวนี้คุณพงศพัศทิ้งห่างคุณสุขุมพันธ์ไปเป็น 10 จุด กรุงเทพโพลก็ขยับออกไปเช่นเดียวกันนะครับเป็น 35.2 ต่อ 28.3 จากเดิมที่ทิ้งห่างกันไม่ถึง 1 จุดสวนดุสิตโพลคุณพงศพัศ 42.59 คุณสุขุมพันธ์ 34.31 ABAC โพลอีกรอบหนึ่งคุณพงศพัศ 42 คุณสุขุมพันธ์ 33.5 คือทันทีที่ออกสตาร์ทไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าคุณพงศพัศ นำทุกโพลนะฮะบางโพลก็เริ่มจะทิ้งห่างออกไปเรื่อยๆ อันนี้คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วง 3 สัปดาห์แรกหลังรับสมัครเลือกตั้ง ช่วงที่ 2 ผมกำหนดมาเป็น 2 สัปดาห์ถัดมาก่อนที่จะถึง 7 วันสุดท้ายเนี่ยในช่วง 2 สัปดาห์ 14 วันนี้ โพลก็ยังค่อนข้างจะห่างนะฮะสวนสุนันทาโพลคุณพงศพัศ 30.80 คุณสุขุมพันธ์ 22.10 บ้านสมเด็จโพลเป็นโพลเดียวจริงๆที่ให้คุณสุขุมพันธ์นำอยู่ประมาณ 42% แล้วก็ ABAC โพลโค้งที่ 3 คุณพงศพัศ 43.9 คุณสุขุมพันธ์ 37.6 นะฮะมันมีอีกโพลหนึ่งเขาบอกเป็นรายงานข่าวจากพรรคเพื่อไทยว่าเขามีการทำโพลลับของพรรคเพื่อไทย บอกว่าคุณพงศพัศเนี่ยนำอยู่แล้วก็เชื่อว่าจะนำไปจนกระทั่งจบเกมกลยุทธ์ที่พรรคประชาธิปัตย์ใช้ไม่ว่าจะเป็นเผาบ้านเผาเมืองหรืออะไรต่างๆเนี่ยเชื่อว่าจะไม่มีผลแล้วเพื่อไทยเขาตกลงกันว่าจะไม่ตอบโต้ประเด็นทางการเมืองจะรักษาคอนเซปต์คิดบวกเอาไว้ให้ได้แต่ในช่วงเวลานี้ฮะ2สัปดาห์ช่วงที่2เนี่ยก่อนจะถึง7วันสุดท้ายมีประเด็นน่าสนใจก็คือว่า มีเวทีปราศัยของพรรคประชาธิปัตย์แล้วขุนพลคนหนึ่งที่ไปขึ้นเวทีก็คือคุณสุเทพเทือกสุบรรณ ครั้งหนึ่งคุณสุเทพไปขึ้นเวทีที่สุเหร่าแดงคณะยาวบอกว่าคุณชายสุขุมพันธ์เนี่ยต้องต่อสู้กับอำนาจรัฐบาลที่กำลังจะทำทุกวิถีทางปล้นตำแหน่งผู้ว่ากทมไปเป็นของพวกเขา ถ้าพวกเขาสามารถชนะเลือกตั้งผู้ว่ากทมได้ หมายความว่ากทมซึ่งเป็นรัฐบาลท้องถิ่นจะอยู่ในกำมือพวกเขาที่ทำอะไรก็ได้อีกเวทีหนึ่งในช่วงเวลาเดียวกันที่วงเวียนใหญ่นะครับ15 กุมภาพันธ์คุณสุเทพขึ้นเวทีแล้วก็บอกว่าผมอยากบอกว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากทมคราวนี้สำหรับผมถือเป็นเรื่องสงครามชิงเมืองหลวง วันนี้ในต่างจังหวัดเขาเปิดโรงเรียนและหมู่บ้านเสื้อแดงไปแล้วพยายามยึดประเทศไทยให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดดังนั้น ขอให้คนกทมร่วมกันรักษากทมไว้ให้เป็นสมบัติของประเทศไม่ใช่สมบัติของครอบครัวชินวัตรแล้วนอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของสปอตโฆษณาผ่านทีวีดาวเทียมที่พรรคประชาธิปัตย์ผลิตขึ้นมาแล้วก็บางตอนเนี่ยมันมีภาพของตึกย่านเศรษฐกิจที่ถูกไฟไหม้ พรรคประชาธิปัตย์ชี้แจงนะฮะคุณอภิรักษ์โกษโยธินประธานยุทธศาสตร์ศูนย์เลือกตั้งประชาธิปัตย์ในเวลานั้นบอกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ต้องการจะโยงไปเรื่องเผาบ้านเผาเมืองแต่ต้องการสื่อว่าคุณชายสุขุมพันธ์เนี่ยทำอะไรในช่วง4ปีมีการร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคนกรุงเทพมหานครขณะที่คุณภูมิธรรมเวชยชัยฝั่งของพรรคเพื่อไทยเนี่ยบอกว่าเพื่อไทยจะเดินตามแนวทางที่คุณยิ่งลักษณ์วางเอาไว้ก็คือหาเสียงด้วยการคิดบวกสร้างสรรค์ถ้าพรรคประชาธิปัตย์เขาอยากเดินตามแนวนี้ อยากจะให้สติว่าไม่มีประโยชน์เราจะเดินตามแนวทางของเราไม่ตอบโต้ทางการเมือง ประชาชนเขารับรู้และตัดสินใจเองได้ปรากฏการณ์โพลที่น่าสนใจในช่วงท้ายๆของโค้งที่2นะครับ ABAC โพลเนี่ยคุณพงศพัศทิ้งห่างคุณชายสุขุมพันธ์ไป17จุดกรุงเทพโพลทิ้งห่างกัน7จุด สวนดุสิตโพลอันนี้ก็เยอะนะฮะ 46.69 กับ 32.99 ถ้าจะมีข้อสังเกตก็คือนิด้าโพลคุณพงศพัศ 26.80 คุณชายสุขุมพันธ์ 25.86 ลดลงมาเหลือไม่ถึง 1% แล้ว นี่คือกรณีของนิด้าโพลที่ดูจะสวนกับโพลอื่นๆขณะที่เพื่อไทยก็มีรายงานนะครับบอกว่าเขามีการทำโพลลับอีกครั้งหนึ่งต้นเดือนกุมภาพันธ์คุณพงศพัศทิ้งห่างคุณชายสุขุมพันธ์เกิน 200,000 คะแนนไปแล้วขณะที่พรรคประชาธิปัตย์เองก็พยายามแก้เกมด้วยวิธีต่างๆนะครับอีกรูปธรรมหนึ่งก็คือมีการปล่อยสปอตโฆษณาในโรงภาพยนตร์ 59 แห่งแห่งละ 5 รอบเพื่อเป็นการย้ำภาพเตือนว่าทำไมจำเป็นจะต้องเลือกพรรคประชาธิปัตย์ ไฮไลท์สำคัญอยู่ตรงนี้ครับ7วันสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งปฏิกิริยาจากกรณีของนิด้าโพลเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์บอกว่าเป็นห่วงผลการเลือกตั้งฮะว่าโพลของคุณสุขุมพันธ์เนี่ยไล่จี้มาเพราะฉะนั้นไม่สามารถจะไว้วางใจได้จนกว่าจะประกาศผลจะช่วยรณรงค์อย่างเต็มที่เท่าที่ทำได้เพราะตัวเองเนี่ยก็ยังติดภารกิจในฐานะนายกรัฐมนตรีอยู่ด้วยเพื่อไทยยังพยายามจะย้ำเรื่องของการไร้รอยต่อแล้วก็พยายามเปิดนโยบายใหม่ๆเรื่อยๆนะฮะในช่วงเวลาโค้งสุดท้ายก็เปิดนโยบายสร้างรายได้ให้ชุมชน ขณะที่พรรคประชาธิปัตย์เขาจะมีหลากหลายวิธีการเพื่อทำให้คนเนี่ยจดจำภาพของพรรคประชาธิปัตย์ให้ได้7วันสุดท้ายมีการทำเสื้อสีฟ้าสกรีนข้อความบอกว่าซื่อสัตย์ไม่โกงพรรคประชาธิปัตย์มีการออกจดหมายเปิดผนึกจากใจถึงใจบอกความตั้งใจของคุณชายสุขุมพันธ์ตลอด4ปีที่ผ่านมาและก็4ปีถัดไปข้างหน้าโดยระบุว่ารักกรุงเทพมาร่วมกันพากรุงเทพเดินหน้าต่อด้วยกันนะครับ ในจดหมายเดียวกันยังมีข้อความจากคุณอภิสิทธิ์ถึงผู้เลือกตั้ง บอกว่าพรรคประชาธิปัตย์ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับชาวกรุงเทพมา67ปีแล้ว แล้วก็ยังมีการเปิดตัวผู้เชี่ยวชาญ30คนนำโดยอาจารย์สุรพลนิติไกรพจน์อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จะมาเป็นทีมงานของคุณชายสุขุมพันธ์ มีการทำสติกเกอร์อันนี้โค้งสุดท้ายจริงๆนะฮะ3วันสุดท้ายสติกเกอร์พื้นสีชมพูมีข้อความอยู่4แบบหนึ่งในนั้นก็คือรวมพลังหยุดผูกขาดประเทศไทย ช่วง7วันสุดท้ายคุณอภิสิทธิ์ไปปราศัยที่หลักสี่บอกว่าวันนี้ประชาชนบอกว่าแพ้ไม่ได้ถ้าแพ้บ้านเมืองจะไม่เหลืออะไรที่ผ่านมารัฐบาลทำให้คนกรุงเทพประสบปัญหาทั้งเรื่องน้ำท่วมจ่ายเงินเยียวยาล่าช้ากดดันข่มขู่ให้เลือกผู้ว่าพรรคเดียวกัน สามารถดำเนินการได้ทุกเรื่องได้หมด วิธีการเดียวที่จะหยุดการเมืองแบบนี้ได้คือต้องให้ประชาชนสั่งสอนโดยการเลือกตั้ง3มีนาคมขณะที่ทางฝั่งพรรคเพื่อไทยคุณภูมิธรรมบอกว่าภาพรวมเนี่ยคุณภูมิธรรมบอกว่าเหลือ3วันค่อนข้างสบายใจและมั่นใจภาพรวมเสียงตอบรับค่อนข้างดี โดยเฉพาะในโพลเนี่ยโดยรวมถือว่าน่าพอใจมีกำลังใจมาก ประชาชนส่วนใหญ่แม้แต่ในรั้วบ้านก็ตอบรับเราเป็นอย่างดี และหลังจากที่พรรคประชาธิปัตย์เขามีจดหมายเปิดผนึก คุณพงศพัศก็ทำจดหมายเปิดผนึกบ้างนะฮะสักประมาณ3วันสุดท้ายเนี่ยขอโอกาสให้พงศพัศทำงานร่วมกับรัฐบาลยิ่งลักษณ์เพื่อโอกาสดีขึ้นของชาวกรุงเทพมหานครทีนี้ไอ้ช่วง7วันเนี่ยอยู่ๆกระแสข่าวมันก็เริ่มปล่อยออกมาแล้วมันก็เริ่มปรากฏชัดสัก3วันสุดท้ายก็คือกระแสข่าวที่บอกว่าถ้าคุณพงศพัศชนะ ได้เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร จะมีการนำคุณจตุพรพรหมพันธ์แกนนำนปช.มาเป็นรองผู้ว่ากรุงเทพด้วย1มีนาคมก็แปลว่าเหลืออีกเพียงแค่ 2-3 วันเนี่ยจะถึงวันเลือกตั้งแล้วนะฮะ ผู้สื่อข่าวเนี่ยเอาเรื่องนี้ไปถามคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีบอกว่า ข่าวที่ว่าคุณจตุพรจะมาเป็นทีมงานรองผู้ว่าคุณพงศพัศเนี่ยจะมีผลต่อคะแนนเสียงหรือไม่คุณยิ่งลักษณ์ตอบแบบนี้นะครับ บอกวันนี้มองแต่เรื่องหาเสียงไม่ได้มองเรื่องอื่น รอให้เห็นผลเลือกตั้งผู้ว่ากทม3มีนาคมชัดเจนก่อนดีกว่า นักข่าวก็เลยถามย้ำว่าไม่ยืนยันและไม่ปฏิเสธใช่หรือไม่ปรากฏว่าคุณยิ่งลักษณ์หัวเราะ แต่ไม่ตอบคนที่ออกมาปฏิเสธเรื่องนี้ก็คือคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยในเวลานั้นบอกว่ากระแสข่าวทางโซเชียลแล้วก็ขยายความจากฝั่งตรงข้ามเนี่ยสอบถามไปยังคุณจตุพรแล้วคุณจตุพรปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริง คุณจตุพรแค่มาช่วยหาเสียงไม่มีการต่อรองตำแหน่งนี่มันเป็นเรื่องเกมการเมืองจากฝ่ายตรงข้ามเป็นพวกหมดมุกต้องใช้วาทกรรมทางการเมือง ต้องการให้เลือกผู้ว่าบนความหวาดกลัวไปพูดเรื่องเผาบ้านเผาเมืองหรือพรรคเพื่อไทยยึดเมืองนี่เป็นการหาเสียงที่ไม่สร้างสรรค์เชื่อว่าคนกรุงเทพจะคิดเป็น คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อนะครับพูดบนเวทีนะฮะบอกว่าแปลกใจว่าผู้สมัครคือคุณพงศพัศแต่พรรคประชาธิปัตย์ไปโจมตีคุณจตุพรและตัวคุณณัฐวุฒิว่าเผาบ้านเผาเมือง ดังนั้นอยากจะขออำนาจพระสยามเทวาธิราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพยาน หากคุณณัฐวุฒิและคุณจตุพรไม่ว่าจะรู้เห็นสั่งการหรือไปเกี่ยวข้องกับการเตรียมการเผาบ้านเผาเมืองขอให้พินาศล่มจม แต่ถ้าถูกฝั่งตรงข้ามใส่ร้ายป้ายสีเพื่อหวังผลประโยชน์ทางการเมืองขอให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยพินาศล่มจม แล้วก็ให้เริ่มเห็นผลตั้งแต่การเลือกตั้งผู้ว่ากทมในครั้งนี้เลย นะฮะนี่คือโค้งสุดท้ายจริงๆ จากนั้น2มีนาคม1วันก่อนการเลือกตั้งช่วงเวลานั้นก็จะเป็นเรื่องของการเอารถแห่แล้วนะฮะเพราะว่ามันจะต้องสิ้นสุด6โมงเย็นก่อนวันเลือกตั้ง แล้วที่สุดวันเลือกตั้งก็มาถึง3มีนาคม วันนั้นฝนตกบางพื้นที่ด้วย คนใช้สิทธิ์เนี่ยตอนแรกกทมเขาอยากได้สัก 70% ปรากฏว่าออกมา 63.98 แล้วพอปิดหีบปุ๊บ ตอนนั้นมันจะมีการทำ exit poll นะฮะ ผลปรากฏว่า exit poll ไม่ว่าจะเป็นของทีวีพูหรือของช่อง 7 ก็ยังบอกว่าคุณพงศพัศชนะอยู่ของนิด้าโพลให้คุณชายสุขุมพันธ์ 43.16 คุณพงศพัศ 41.45 อันนี้ให้คุณชายสุขุมพันธ์ชนะ ตอนนั้นการเลือกตั้งเนี่ยปิดหีบบ่าย 3 โมง แล้วก็เริ่มนับคะแนนนับไปเรื่อยๆคราวนี้ช่วงแรกก็สูสีกันดีฮะปรากฏว่าหลังจากนั้นคะแนนคุณชายสุขุมพันธ์มาเรื่อยๆ คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเดินทางเข้าพรรคเพื่อไทยสักประมาณเกือบๆ 6 โมงเย็น ตอนนั้นคะแนนชัดแล้วว่าคุณพงศพัศแพ้กองเชียร์ร้องไห้ฮะแล้วคุณยิ่งลักษณ์ก็เดินไปปลอบกองเชียร์บอกว่าไม่เป็นไรเนอะขอบคุณทุกคนตรงข้ามกับกองเชียร์ฝั่งพรรคประชาธิปัตย์ เฮกันใหญ่เต้นกันใหญ่เลยนะครับสรุปคะแนนออกมาคุณชายสุขุมพันธ์เป็นฝ่ายชนะฮะแม้ว่าทุกโพลก่อนหน้านั้นจะแพ้เกือบทั้งหมดเนี่ย ได้คะแนนไปประมาณ 1,200,000 เสียง ขณะที่คุณพงศพัศได้ไปประมาณ1 ล้านกับ 70,000 กว่า อันดับ3คือคุณเสรีพิสุทธิ์นี่ห่างเยอะเลยฮะประมาณ 160,000 ก็แปลว่าเขาแพ้ชนะกันประมาณ 170,000 ประมาณนั้นนักวิชาการวิเคราะห์ฮะว่าเหตุอะไรทำให้คุณสุขุมพันธ์เนี่ยกลับมาเป็นฝ่ายชนะได้อาจารย์ยุทธพรอิสระชัยจากสุโขทัยธรรมาธิราชวิเคราะห์ไว้ในตอนนั้นบอกว่าคุณสุขุมพันธ์ชนะเพราะว่าสกกับสขซึ่งเป็นฐานเสียงประชาธิปัตย์เนี่ยกลับมาช่วยกันเต็มที่ พรรคเพื่อไทยเองมีปัญหาขัดแย้งอาจารย์ยุทธพรสรุปเวลานั้นบอกว่าสังเกตจากพื้นที่ที่เป็นฐานเสียงคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยแม้ว่าจะชนะพรรคประชาธิปัตย์แต่ก็ชนะไม่มากแต่เรื่องใหญ่จริงๆในสายตาอาจารย์ยุทธพรเวลานั้นก็คือกระแสเผาบ้านเผาเมือง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปล่อยข่าวเรื่องคุณจตุพรจะมาเป็นรองผู้ว่ากทม เป็นการกระตุกความกลัวของคนกทมให้กลับมาเลือกคุณชายสุขุมพันธ์คุณจารุพงษ์เรืองสุวรรณหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและรัฐมนตรีมหาดไทยบอกว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยพยายามทำตามที่กำหนดคือขายนโยบายขายความรู้ความสามารถแต่เราขาดคะแนนจัดตั้งส่วนกรณีการถูกโจมตีโค้งสุดท้ายพรรคประชาธิปัตย์เขาเก่งเรื่องประดิษฐ์วาทกรรมที่ทำแล้วได้ผลโดยเฉพาะกรณีรองผู้ว่า คุณจตุพรปฏิเสธแล้วแต่เสียงเนี่ยมันไม่ดังเท่าข่าวที่ประโคมออกมา คุณจตุพรเองให้สัมภาษณ์ในเวลานั้นนะครับบอกว่าชัดเจนว่าเป็นการกุข่าวปล่อยกันทางโซเชียลและก็ช่องบลูสกายและก็มีสื่อบางแห่งไปยัดเยียดคำถามนี้กับนายกยิ่งลักษณ์ซึ่งนายกท่านเป็นผู้ใหญ่ ท่านก็ตอบคำถามไปตามหลักการว่าทีมรองผู้ว่าต้องหารืออีกครั้งหลังเลือกตั้งเสร็จ ซึ่งตัวเองก็แจ้งให้กับคุณพร้อมพงษ์ซึ่งเป็นโฆษกพรรคปฏิเสธแล้ว คือในมุมคุณจตุพรเนี่ยจะบอกว่าท่านนายกท่านเป็นผู้ใหญ่จะปฏิเสธโดยสิ้นเชิงก็อาจจะดูไม่ดีท่านก็พูดในเชิงหลักการคุณจตุพรบอกว่าผมปฏิเสธเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นเรื่องที่เกิดขึ้นถือเป็นเกมการเมืองจากฝ่ายตรงข้ามขณะที่พวกเราตกเป็นเหยื่อเริ่มตั้งแต่การปูดข่าวเผาบ้านเผาเมืองการยึดเมืองหลวงมาจนเป็นการยึดประเทศไทย ที่ผ่านมาผมค่อนข้างระมัดระวัง ไปหาเสียงก็ไปแต่เวทีย่อยไม่เคยไปช่วยในเวทีใหญ่ไม่เคยเจอตัวผู้สมัครโดยตรงก็คือไม่เคยเจอคุณพงศพัศเลย ดังนั้นกระแสข่าวที่เกิดขึ้นเป็นความเท็จ 100% ฝั่งพรรคประชาธิปัตย์ในเวลานั้นคุณชวนนท์นะฮะโฆษกพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าไอ้วาทกรรมต่างๆเผาบ้านเผาเมืองเนี่ย ไม่ใช่เรื่องที่สามารถไปหลอกใครได้คนกทมเขาเห็นเองและเขาฝังใจเองคำว่ายึดเมืองหลวงก็มาจากคำพูดของคุณทักษิณด้วยความกลัวไม่ได้เกิดจากวาทกรรมของประชาธิปัตย์แต่เกิดจากพฤติกรรมของสมาชิกพรรคเพื่อไทยที่ทำให้คนกรุงเทพเกิดความหวาดกลัว ขณะที่คุณอภิสิทธิ์บอกว่าการปราศัยใส่ร้ายเรื่องการเผาบ้านเผาเมืองเนี่ยเป็นการพูดบนพื้นฐานข้อเท็จจริงไม่ใช่ใส่ร้ายป้ายสี แต่คนที่บอกว่าใส่ร้ายป้ายสีและสาบานเอาไว้ ก็แพ้ไปแล้ว ก็คือคุณอภิสิทธิ์เนี่ยพูดแซะกลับไปที่คุณณัฐวุฒิที่เคยประกาศเอาไว้พระสยามเทวาธิราชบนเวทีนั่นแหละฮะ แต่ประเด็นที่น่าสนใจที่อยากจะทิ้งท้ายจากข้อมูลจากเมื่อปี 2556 คือการวิเคราะห์จากคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ซึ่งเป็นเจ้าแม่กทม วิเคราะห์เอาไว้หลังการเลือกตั้งสักประมาณ 4-5 วันนะครับ บอกว่าส่วนตัวของคุณหญิงเองเนี่ย วิเคราะห์คนกทมที่เลือกตั้งจะมีอยู่3กลุ่ม 1 คือกลุ่มคนรักหญ้าซึ่งคนกลุ่มนี้เลือกพรรคเพื่อไทยอยู่แล้ว 2 คือกลุ่มคนชั้นกลางที่มีบ้านพักอาศัยราคาต่ำกว่า3ล้านหรือว่าอยู่ทาวน์เฮาส์คนกลุ่มนี้เขาจะมองที่นโยบาย และส่วนหนึ่ง ก็เลือกพรรคเพื่อไทย และกลุ่มที่ 3 ก็คือคนชั้นกลางท่อนไปทางข้างบน ถ้าบ้านอยู่อาศัยก็คือ 5 ล้านอัพ กลุ่มนี้จะมองการเมืองในภาพใหญ่ แล้วคนกลุ่มนี้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากกว่าทุกครั้ง และมากไปกว่านั้นก็คือส่วนใหญ่กลุ่มนี้ เลือกพรรคประชาธิปัตย์ด้วย ส่วนยุทธศาสตร์การหาเสียงโค้งสุดท้ายของพรรคประชาธิปัตย์ที่บอกว่าพรรคเพื่อไทยจะกินรวบประเทศ ทีมยุทธศาสตร์เพื่อไทยในเวลานั้นนะฮะคุณหญิงบอกว่าได้ประเมินแล้วว่าเราจะแก้เกมไหมแต่ถ้าจะแก้เกมก็กลัวว่าจะไปเข้าทางพรรคประชาธิปัตย์และก็จะกลายเป็นว่าพรรคเพื่อไทยมีพฤติกรรมอย่างที่พรรคประชาธิปัตย์กล่าวอ้าง แล้วที่สุดทีมยุทธศาสตร์ก็ไม่สามารถแก้เกมได้ทัน ทำให้พรรคประชาธิปัตย์ชนะเนื่องจากทำให้คนหวาดกลัว และเชื่อตามวาทกรรมที่พรรคประชาธิปัตย์กล่าวอ้าง 9 ปีให้หลังคือปี 2565 เนี่ยคุณจตุพรพรหมพันธ์ให้สัมภาษณ์กับมติชนทีวี แล้วก็บอกว่านี่เป็นเรื่องที่คุณจตุพรไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนเลย จะพูดกับมติชนทีวีเนี่ยเป็นครั้งแรกคือกรณีที่ถูกนำชื่อไปแอบอ้างเป็นรองผู้ว่าและคุณพงศพัศแพ้นี่นะฮะ คุณจตุพรบอกว่าเวลานั้นเนี่ยศูนย์อำนวยการเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยไม่ให้คุณจตุพรไปยุ่งเกี่ยวกับการรณรงค์หาเสียงเลย เวทีปราศัยเนี่ยจะให้คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อคนเดียวแต่ว่าที่ตนไปช่วยบ้างก็คือเวทีชานเมืองสสที่อยู่เขตชานเมืองเนี่ยเขาก็จะเชิญคุณจตุพรไปช่วยบ้างกรณีดังกล่าวเนี่ยคุณสุเทพเทือกสุบรรณซึ่งเป็นคู่แข่งคนสำคัญและเป็นแกนนำพรรคประชาธิปัตย์ในเวลานั้น คุณจตุพรบอกว่าคุณสุเทพเหมือนฉลามเห็นเลือดพอรู้ว่าคุณจตุพรเนี่ยถูกปิดปากไม่ให้พูดถูกมัดมือเอาไว้ ก็เลยสร้างปีศาจขึ้นมา ใช้เรื่องเผาบ้านเผาเมืองก่อน แล้วก็เอาเรื่องที่คุณจตุพรจะมาเป็นรองผู้ว่าเนี่ยมาสร้างกระแสตัวคุณจตุพรเนี่ยพยายามจะแก้ข่าวผ่านทางเวทีคนเสื้อแดงกับเวทีของนปช.ก็ทำได้จำกัดแล้วพรรคเพื่อไทยก็ไม่เคยเรียกคุณจตุพรไปช่วยชี้แจงเลยจนกระทั่งวันปราศัยสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งเป็นปราศัยใหญ่ที่สวนลุมพินี คุณจตุพรใช้คำแบบนี้ฮะผมเนี่ยหน้าด้านไปเผื่อเขาจะชวนขึ้นไปชี้แจงจะได้ช่วยขึ้นไปบนเวทีปฏิเสธชัดๆว่าไม่ได้ต้องการจะมาเป็นรองผู้ว่าปรากฏว่าคนของเพื่อไทยเนี่ยเห็นคุณจตุพรไปปรากฏตัวก็ตกใจกันหมดกลัวคุณจตุพรจะขอขึ้นเวที คุณจตุพรบอกว่าทั้งที่ผมต้องการจะแค่ไปพูดว่าที่คุณสุเทพพูดเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริง ให้ตายผมก็จะไม่เป็นรองผู้ว่าต้องการจะพูดเท่านี้แต่พอคนเพื่อไทยในเวลานั้นมีปฏิกิริยาเห็นคุณจตุพรตกใจแล้วว่ามาทำไมกลัวคุณจตุพรจะขึ้นเวทีคุณจตุพรบอกว่าก็เลยตัดสินใจเดินออกจากสวนลุมพินีแบบอับอายที่สุด และที่สุดพอผลออกมาว่าคุณพงศพัศแพ้ก็มีคนโยนกะลามะพร้าวใส่หัวคุณจตุพรแล้วก็บอกว่าคุณจตุพรเป็นสาเหตุ คุณจตุพรสรุปในตอนที่คุยกับทางมติชนทีวีปี 65 นี่แหละฮะบอกว่าเนื้อไม่ได้กิน หนังไม่ได้รองนั่ง กระดูกเอามาแขวนคอ นี่คือเรื่องราวของการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครปี 2556 นะฮะ สถานะของคุณพงศพัศที่คะแนนนำผ่านโพลต่างๆมาโดยตลอดเนี่ยแต่โดนพรรคประชาธิปัตย์แก้เกมคือถ้าเชื่อตามคุณจตุพรก็คือคุณสุเทพเทือกสุบรรณนี่แหละแต่อีกด้านหนึ่งก็ต้องบอกว่าพรรคประชาธิปัตย์เองเขาก็มีหลากหลายวิธีนะฮะทำสปอตโฆษณาทำสติ๊กเกอร์ทำเสื้อรวมไปถึงจะมีอยู่บางช่วงบางเวลาเนี่ยเขาจะใช้วิธีว่าให้กลุ่มคนรักประชาธิปัตย์ไปพูดต่อว่าให้ช่วยเลือกคุณสุขุมพันธ์หน่อยเริ่มจากโทรศัพท์หาคนรู้จักพูดกันในครอบครัวพูดกันในที่ทำงานทั้งหลายทั้งปวงนี้มันมีส่วนสำคัญที่ทำให้ประชาธิปัตย์เนี่ยไล่ช่องว่างมาเรื่อยๆแล้วก็เมื่อมีการมาพลิกเกมในโค้งสุดท้ายก็เลยทำให้สถานการณ์การเลือกตั้งครั้งนั้นมันเลยเป็นตำนานที่ถูกพูดถึงมาตลอดว่าคนนำตลอดก็อาจจะแพ้ได้ นี่คือ RetroPolitics ในตอนนี้ครับสวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube MatichonTV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ